Dawn of the Hunt นะครับ เรียกได้ว่าเป็น mini league นะครับของทาง พี โอ อี สอง นะครับ ก็เปิดตัวมาได้แล้วประมาณ สาม เดือนนั่นเองนะ สาม เดือนนิดๆนะครับ และ patch ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง นะครับ ก็เปิดตัวมาได้แล้วประมาณ สาม อาทิตย์นั่นเองนะครับ เกือบจะ สาม อาทิตย์แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ หลังจากที่พี่โจนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Talking Try ไปนะครับ ก็ได้เห็นภาพต่างๆว่าเราจะได้ ศูนย์จุดสาม นะครับในเดือน แปด เดือนสิงหาหรือเรียกได้ว่าง่ายๆก็คือเดือนหน้านั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับ ทางคุณโจนาธานนะครับก็มีการบอกอีกนะครับว่าเราจะไม่มีแค่ patch ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ patch ที่เราเล่นณตอนนี้นะครับ ทาง จี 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 นะครับจะมีการปล่อย Class Balance Patch นะครับมาอีกนะครับก็คือ ศูนย์จุดสองจุดสอง และ ศูนย์จุดสองจุดสาม นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณ สาม อาทิตย์แล้วนะครับ เรายังไม่มีข่าวข่าวเลยเกี่ยวกับ ศูนย์จุดสองจุดสอง กับ ศูนย์จุดสองจุดสาม นะครับ ซึ่งคาดการณ์ได้ว่าเพราะว่าพี่โจเนี่ยน่าจะเหมือนกับกำลังยุ่งอยู่นะครับในการเดินทางไปโปรโมท พี โอ อี สอง นะครับในประเทศจีนนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนัดก็มีเหมือนกับรายละเอียดนะครับสำคัญสำคัญเรียกได้ว่ามีผลกับทางผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นฝั่งจีนเลยนั่นเองนะครับอ่าโอเค ซึ่งจะมีผลกับเราใน ศูนย์จุดสาม แน่นอนนั่นเองนะครับอ่ะเป็นอะไรเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะสรุปสั้นๆ แล้วก็มี TimeStamp เช่นเคยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆอยากจะฟังเรื่องไหนกดเข้าไปดูได้นะครับอ่าส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ใครอยากสนับสนุนนัดนะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็สามารถที่จะ donate ได้ลิงก์ด้านล่างเลย แล้วก็ไลฟ์นะครับไม่ใช่ พี โอ อี นะครับแล้วก็เกมอื่นด้วยอ่ะเราไปฟังกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆที่ทางพี่โจนะครับได้สัมภาษณ์ไป ซึ่งมันมีบทสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะครับที่สัมภาษณ์กับทางฝั่งนะครับฝั่งเหมือนกับ Content Creator ของญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ หัวข้อหลักๆเลยนะครับที่นะครับที่เราจะได้นะครับเป็นหัวข้อหลักๆ สอง อันนะครับ หัวข้อแรกก็คือนะครับทาง จี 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 นะครับเขาไปเปิดตัวนะครับเขาไปเปิดตัว พี โอ อี สอง นะครับในประเทศจีน ซึ่งเพื่อนๆหลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วว่า พี โอ อี หนึ่ง เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์จีนแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ global อ่ะพูดเป็น global แล้วกันจะแยกกันนั่นเองนะเพราะว่าเหมือนกับ monetization อะไรต่างๆ ของทางผู้เล่นเนี่ยของฝั่งจีนเนี่ยมันจะแตกต่างกันก็คือจะมี pay to win นั่นเองนะครับเก็บของ auto นู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับแต่มาใน พี โอ อี สอง เนี่ย จี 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 เนี่ยเขายังไม่ได้เหมือนกับโปรโมทนะครับในทางฝั่งของจีนนั่นเองนะครับเขายังไม่ได้โปรโมทของทางฝั่งของจีน ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นกันอยู่ เราก็จะเจอคนจีนเยอะพอสมควร ซึ่งหลายๆ คนอาจจะโดน scam ตั้งของมาเป็นคนไทยไม่ใช่คนจีนขายร้อยดีวายแต่ถ้าเป็นคนจีนขายหนึ่ง อี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยทุกคนก็จะเจอกันถูกต้องไหมครับอ่าอันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัว ทางฝั่งคนไทยเราเนี่ยก็อยากจะให้เหมือนกับมีการแยกเซิร์ฟอยากให้คนจีนไปเล่นของฝั่งคนจีนเลย ซึ่งใน ศูนย์จุดสาม เนี่ยก็เราก็น่าจะได้เห็นคนจีนเล่นในเซิร์ฟ global น้อยลงมากๆนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่กลับไปเล่น เพราะว่า monetization แล้วก็ระบบอะไรต่างๆนะครับจะมีความแตกต่างกันนั่นเองนะครับ แต่ตัว build อะไรต่างๆ ก็น่าจะเหมือนกันนะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นข่าวที่เพื่อนๆน่าจะทราบไว้นะครับ ซึ่งส่วนสำคัญเนี่ย สิ่งที่เราน่าจะได้เห็นเลยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องระบบเทรดนะครับ ซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันว่า ทางพี่โจเนี่ยจะเอามาใช้ใน ศูนย์จุดสาม หรือ ศูนย์จุดสี่ หรือเปล่า ซึ่งพี่โจเนี่ยได้มีให้นะครับ ได้ให้เหมือนกับรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องเทรดนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบเกี่ยวกับ global พอสมควรนะครับ เพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาก็จะฟาร์ม แล้วถ้าสมมติช่วงเนี้ยเพื่อนๆเล่น เพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้เจอคนไทยเลย ก็อาจจะเจอคนที่แบบอ่าฝั่งจีนที่เขาเล่นตลอด ซึ่ง supply หรือว่าของต่างๆ ก็อาจจะน้อยลง อันนี้ก็ต้องรอดู ซึ่งระบบเทรดเนี่ยพี่โจเนี่ยได้พูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ระบบเทรดที่หลายๆ คนไม่ชอบเนี่ยในพาดนะครับกับทางฝั่ง Content Creator ญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งนะครับ ซึ่งพอมาให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ก็เหมือนกับเป็นการพูดไกลๆอีกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับระบบเทรดนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ซึ่ง โอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับ ว่าจะมีเหมือนกับ in-game auction house หรือเปล่านั่นเองนะครับ ต้องรอดูอันนี้ต้องรอดูเลยนะมันก็เรียกว่าน่าจะเป็นข่าวดีของใครหลายคนนะครับอ่ะเรามาดูข่าวดีที่สองนะครับข่าวดีที่สอง คือเรื่องก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์ไหนก็ตามนะครับในช่วงแรกๆนะครับ พี่โจกับพี่มาร์กเนี่ยเขาก็จะอารมณ์ประมาณว่าเออเนี่ยเราต้องการที่จะให้เหมือนกับ Early Access เนี่ยที่เราจ่ายตังไปนะครับในช่วงปีเนี่ยก่อนที่จะเปิดตัวจริงเนี่ยให้ผู้เล่นอ่ะได้เล่นแค่ Act หนึ่งถึง Act สาม นั่นเองนะครับแล้วก็พอเปิดจริงก็ค่อยปล่อย Act สี่ Act ห้า Act หก Act สี่ Act ห้า หก จริงๆนะไม่ใช่ Act สี่ Act ห้า ที่แบบเราเล่นที่เป็นแบบ ย้อนรอย หนึ่ง สอง สาม แต่เป็น Cruel Difficulty นั่นเองนะครับ ซึ่งการสัมภาษณ์ที่ผ่านมาของทางฝั่งจีนนะครับพี่โจก็บอกว่าเขาเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าเขาจะปล่อย สี่ ออกมา แล้วก็ถ้า Act ห้า เรียบร้อยก็ค่อยๆ ปล่อยออกมาเป็น Act สี่ ใน ศูนย์จุดสาม หรือเปล่าหรือ ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหม Act ห้า ใน ศูนย์จุดห้า หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็คือปล่อยออกมาเพื่อที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยได้ทดสอบก่อนที่เปิดจริง แล้วพี่โจก็มองเห็นว่าเอ้ย เพื่อนๆหลายๆคนหรือว่าผู้เล่นเนี่ยเล่นในแบบเหมือนกับเล่นแล้วมัน วนซ้ำซากละ เพราะว่าเราเล่น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆละอ่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่ามันเป็นลีกที่สองแล้วถูกต้องไหมมันก็จะแบบเอ้ยเล่นกี่ทีก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ การที่เพิ่ม Act มาก็อาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้เหมือนกับ enjoy กับเกมมากขึ้น ลดความเบื่อมากขึ้น แต่ที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นการปรับ tuning นะครับ ความ balance ไม่ว่าจะเป็นมอนระดับความหนาแน่นของ monster bug ของ quest ใช่ไหมระยะทางว่ามันเป็นยังไงว่ามันสมเหตุสมผลไหมนะครับ เหมือนกับที่เราได้สัมผัสมาในช่วง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์ ปลาย ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ต้น ศูนย์จุดสอง ที่มีการปรับ monster ที่มีการปรับ map นู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับ ซึ่งใน Act สี่ Act ห้า Act หก เราก็น่าจะได้เห็น ซึ่งอาจจะเป็นข่าวดีใน ศูนย์จุดสาม นั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะ พี่โจก็ยังมีการเสริมต่อเรียกได้ว่านะขอเสริมเพิ่มแล้วกันนะครับว่า คือ เรื่องคลาสเนี่ยเราก็ต้องรอดูเกี่ยวกับ ศูนย์จุดสาม แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่แน่นอนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พอเวลามันกระชั้นชิดมากขึ้นนะครับ ศูนย์จุดสาม เนี่ยเผลอๆเราอาจจะได้ ศูนย์จุดสาม ช่วงท้ายเดือนสิงหาก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับ หรืออาจจะมีการ late แต่พี่โจเขาให้สัญญาแล้วนะว่าเขาจะไม่มีการเลื่อนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราไม่เห็นถึงเขาเรียกว่าข่าวข่าวเลย แต่เดี๋ยวอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าอะผมว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราน่าจะเห็นการเคลื่อนไหวของทางพี่โจละ แล้วก็การอัปเดตในฟอรัมละว่า ศูนย์จุดสองจุดสอง เนี่ย class balance จะเป็นยังไงนะครับ แต่นัดรู้สึกเหนื่อยแทน class balance guy มากก็คือคนแบบคน dev dev ที่พัฒนาที่ปรับเปลี่ยน balance class อ่ะ เพราะว่าพี่โจเขาไว้ใจแค่ สอง คนนะครับ แล้วแล้วพี่แกเล่นดูแลทั้ง POE หนึ่ง POE สอง เหนื่อยแทนจริงๆนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นการอัปเดตข่าวคร่าวๆนะครับ ในสิ่งที่กำลังจะมานัดก็ไฮไลท์แต่ส่วนที่สำคัญสำคัญให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็นั่งต้องรอดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ เกี่ยวกับในอนาคตของ ศูนย์จุดสองจุดสอง ศูนย์จุดสองจุดสาม แล้วก็ ศูนย์จุดสาม ที่จะมาถึงนัดคิดว่าหลายๆคนอะรอ ศูนย์จุดสาม ละ และไม่ไม่นัดไม่กล้าการันตีเลยนะว่าจะมีแบบ คลาสใหม่หรือเปล่า เพราะว่าพี่โจแกให้สัมภาษณ์ในช่วงแบบ สองสาม อันที่ผ่านมาแกก็พูดเป็นในๆว่าถ้านะครับถ้าคลาสมันไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาใน patch นี้ได้อะ เออเขาก็จะไม่เอาเข้ามาเขาจะยึดไทม์ไลน์เป็นหลัก อันเนี้ยก็ฟังหูไว้หูนะครับ แต่นัดคาดการณ์ว่าก็น่าจะมีแต่ก็เผื่อใจไว้ก่อนจะได้ไม่ผิดหวังนั่นเองนะครับอ่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วนะก็จะอัปเดตข่าวสารสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเกม POE สอง นะครับเป็นหลักแล้วก็มีเกมอื่นด้วย ใครอยากจะฟังข่าวแบบทันท่วงทีนะครับ การอัปเดตของเกมก็ มาติดตามนัดได้นะครับ แล้วก็เจอกันในไลฟ์แทบจะทุกวันเลยนะครับยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม